สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ ยู เค อีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ช่วงเช้าค่ะ เตรียมตัวไปทำงานนะคะเพื่อนๆค่ะ ยุ่งมากเลยค่ะ ทั้งลูกสาวก็กำลังจะไปโรงเรียนแม่ก็เตรียมตัวไปทำงาน ก็กำลังวุ่นกันเลยค่ะ พี่น้องค่ะ วุ่นมากเลยค่ะที่นี่ค่ะ ช่วงเช้า ไปแล้วเหรอคะพ่อใหญ่คะ come on come on let me kiss let me kiss
I'm not supposed to kiss on there, are you?
โอเคโอเคโอเค นี่แหละค่ะพ่อใหญ่ come on let me kiss then go ลูกสาว ไปไป have a nice day love you bye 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 มานี่ก่อนมานี่ก่อน
I love you.
สวัสดีหน้ากล้องก่อน สวัสดีก่อน
สวัสสวัสดีค่ะ
หนูไปโรงเรียนก่อนค่ะ หนูไปโรงเรียนก่อนค่ะ
She do.
ไปไปไป
หนูไปโรงเรียนก่อนค่ะ
นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ ช่วงเช้าก็จะวุ่นๆแบบนี้แหละค่ะ พี่น้องค่ะ ชีวิต by แม่สมศรีนี่นะคะ <laughs> ไม่มีคอนเทนต์นะคะ เห็นอะไรก็ถ่ายไปอย่างนั้นค่ะ นี่ค่ะ อ่า มาเตรียม มาเตรียมของไปทำงานค่ะ พี่น้อง แล้วก็จะเอา อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะคะพี่น้องค่ะ บ้านเราแม่สมศรีไม่รู้นะคะ ว่าเขาเรียกว่าอะไร ตอนเด็กๆ สมัยเด็กๆเคย อ่า คล้ายๆแบบนี้นะคะ เราไปเก็บนะคะ ตอนที่สมัยเด็กๆนะคะ สาวกระโปรงเหี่ยนไปโรงเรียน เราก็ไปเก็บอันนี้นะคะ ที่โรงเรียนเอามาจิ้มน้ำพริกกินกับเพื่อนๆค่ะ เอ่อ ถ้าใครรู้นะคะ คอมเมนต์ข้างล่างบอกแม่สมศรีด้วยนะคะว่า ลูกอันนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ ภาษาไทยเราเรียกว่าอะไรเอ่ย แต่ว่าอยู่ที่นี่ แม่สมศรีกินสดก็ได้นะคะ กินสดก็ได้ เอามาต้มก็ได้ ลวกก็ได้ จิ้มกับน้ำพริกยิ่งอร่อยเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ แม่สมศรีไม่รู้นะคะ ว่าเขาเรียกว่าอะไร แล้วก็มี เสาวรสได้ค่ะ จะเอาไปทานที่ทำงานนะคะ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาเหมือนเดิมค่ะ เรามากรอกน้ำเอาไปทานที่ทำงานเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ชีวิตบายแม่สมศรีนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะวุ่นๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ทำกันไปเนาะพี่น้องค่ะ ดีกว่าไม่มีอะไรให้คิด ดีกว่าไม่มีอะไรให้ทำใช่ไหมคะพี่น้องค่ะ ก็จะวุ่นๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ มาเตรียมของเอาไปทำงานค่ะ พ่อใหญ่ก็ไปส่งลูกสาวไปไปโรงเรียนแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้พ่อใหญ่เดินไปส่งลูกเดินไปส่งสาวน้อยที่โรงเรียนค่ะอ่าพี่ชายนางให้เดินออกไปก่อนค่ะ เพราะว่าอยู่คนละโรงเรียนเข้าคนละเวลานะคะ ปกติคุณพ่อก็จะไปส่งทั้งสองคน แต่วันนี้ลูกชายขอเดินไปคนเดียวนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เลยปล่อยให้เขาออกเดินออกไปก่อนค่ะ คุณแม่ก็มาจัดเตรียมของนะคะ เราก็จะไปทำงานกันค่ะ เพื่อนๆค่ะ เราต้องมาล้างน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะอ่ามีแตงกวา มีใบสะระแหน่ แล้วก็มีอ่าเลมอนนะคะ ใส่เข้าไปเราก็ต้องมาล้างก่อนนะคะ ล้างทำความสะอาดก่อน เราถึงจะไปกรอกน้ำใส่นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตแม่สมศรีช่วงเช้าก็จะวุ่นๆกันแบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เด็กๆก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง แม่สมศรีก็แยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเอง เรามาเจอกันใหม่อีกทีก็คือช่วงเย็นนะคะ พี่น้องค่ะเราจะพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกทีก็คือช่วงเย็นที่เด็กๆเลิกโรงเรียนมา เรามาทานข้าว เรามีความสุขที่เราได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาเย็นจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดทำไมถึงว่าอย่างนั้นก็คือเราจะได้ทำกิจกรรมร่วมกัน กินข้าวร่วมกัน หัวเราะร่วมกัน ดูทีวีร่วมกันนี่แหละค่ะ เป็นชีวิต เป็นชีวิตที่มีความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะ ในต่างแดนที่หาไม่ได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้อยากจะมีอะไรมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังก็คือ <laughs> แม่สมศรีถูกเพื่อนร่วมงานแกล้งค่ะ พี่น้องค่ะ แกล้งค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ไปทำงานก็ เราก็เอะใจอยู่นะคะ ว่าทำไมเพื่อนร่วมงาน ถึงเดินเข้ามาในห้องครัว ห้องครัวที่แม่สมศรีทำงานนะคะ เดินเข้ามาบ่อย เดินเข้ามาถามแม่สมศรีเอานั่นเอานี่ให้หน่อย อ่าส้มเอาอันนี้ให้ฉันหน่อยอยู่ในตู้นะ เอาจานให้หน่อย เอาช้อนให้หน่อย เอาขวดน้ำให้หน่อย แม่สมศรีก็เอะใจอยู่นะคะว่าทำไม ทำไมวันนี้เพื่อนร่วมงานถึงมาถาม ถึงมาถามเอานั่นเอานี่บ่อยจังเลย แม่สมศรีก็ไม่รู้นะคะ ว่าเพื่อนร่วมงาน เขารวมหัวกัน <laughs> เขารวมหัวกันแกล้งแม่สมศรีค่ะ พี่น้องคะก็เป็นการแกล้งเล็กๆน้อยๆนะคะ ชีวิตชีวิตการทำงานของแม่สมศรีก็ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขเสมอไป ก็ไม่ใช่ว่าจะมีความทุกข์ตลอดไป ก็ไม่ใช่นะคะ พี่น้องคะก็สุขสุขสุขด้วยทุกข์ด้วยลุ่มลุ่มดอนดอนกันไปค่ะ พี่น้องคะแม่สมศรีถูกเพื่อนร่วมงานแกล้งยังไงเอ่ย มาค่ะมามาฟังกันค่ะ พี่น้องคะคือเพื่อนร่วมงานเขาเอาหนูนะคะ พี่น้องคะหนูอ่าเป็นหนูปลอมนะคะ แต่ว่าเหมือนจริงมากนะคะ พี่น้องคะตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ประมาณนี่ค่ะ เท่านี้เลยค่ะ เป็นหนูปลอมนะคะอ่า เอาไปใส่ไว้อ่าในในลิ้นชักที่เราต้องเปิดเอาถ้วยเอาจานออกนะคะ แม่สมศรีก็เอะใจแล้วว่าทำไมเพื่อนร่วมงานวันนี้ ถึงเดินเข้ามาในห้องครัววานแม่สมศรีอ้า ส้มเอาช้อนให้ฉันหน่อยค่ะ ฉันขอช้อนหน่อยค่ะ ฉันขอถุงหน่อยค่ะ ขอนั่นขอนี่ ก็ยังว่าทำไมให้เราเปิด ให้เราเปิดลิ้นชัก ให้เราเปิดตู้บ่อยๆ หานั่นหานี่ให้เธอ พอนางไม่อยู่ พอนางได้ของแล้วนางก็ไปนะคะ นางก็ไป แต่จะถึงเวลาที่แม่สมศรีทำกับข้าวนะคะ แม่สมศรีก็ต้องเปิดตู้ออกมาเอา เอาหม้อค่ะพี่น้องค่ะเอาหม้อออกมาระหว่างระหว่างที่หม้อนะคะก็จะมีช่องว่างใช่ไหมคะแม่สมศรีก็เปิดไปก็เจอก็ตกใจนะคะตกใจแต่ไม่กรี๊ดไม่อะไรนะคะพี่น้องค่ะก็เอะใจอยู่อ้าวหนูมันจะมาอยู่ในนี้ได้ยังไงใช่ไหมคะพี่น้องค่ะเพราะว่าอ่าที่ทำงานแม่สมศรีเขาจะมีอ่าเจ้าหน้าที่นะคะพี่น้องค่ะคือมีเจ้าหน้าที่เขาจะมาตรวจทุกเดือนเลยนะคะพี่น้อง เขาจะมาตรวจทุกเดือนเลยนะคะว่าสถานที่ทำงานของเรานี่ได้มาตรฐานหรือเปล่ามีหนูมีอะไรหรือเปล่าอย่างนี้นะคะพี่น้องค่ะเขาจะมาตรวจทุกเดือนอยู่แล้วแม่สมศรีก็เอะใจว่าอ่ะ หนูเป็นๆจะมาอยู่ในนี้ได้ไงก็เลยตัดสินใจจับนะคะอ้าวจับไปไม่ใช่ค่ะไม่ใช่หนูไม่ใช่หนูจริงนะคะพี่น้องค่ะแม่สมศรีก็เลยถือออกไปนะคะถือออกไป ก็เลยไปถามว่าของใครเอ่ยเพื่อนร่วมงานก็พากันหัวเราะนะคะหัวเราะนะคะหัวเราะแม่สมศรีแม่สมศรีก็รู้นะคะว่าใครเป็นคนทำแม่สมศรีก็หัวเราะใส่เขาก็บอกว่า I know <laughs> ฉันรู้ว่าเป็นยูแน่นอนฉันรู้ว่าเป็นคุณ อ่า เขาก็เลยถามว่าอ้าวทำไมฉันไม่ได้ยินเสียงเธอร้องเลยเขาบอกอย่างนี้นะคะอ้าว แม่สมศรีก็เลยตอบเพื่อนร่วมงานไปว่า ฉันจะร้องทำไมฉันไม่ได้กลัวฉันไม่ได้กลัวเลยเขาก็เลยพากันหัวเราะนะคะเขาคิดว่าแม่สมศรีจะกลัวนะคะพี่น้องขาเขาจะทำให้แม่สมศรีตกใจและกรีดร้องคือเขาพยายามจะฟังนะคะว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ไม่เห็นไม่ไม่ได้ยินเสียงแม่สมศรีร้องเลยเพราะว่าปกติแม่สมศรีจะเป็นคนตกใจอะไรง่ายนะคะพี่น้องขาก็อะไรอะไรที่แบบว่ามา มาสะกิดต่อมนิดนึงนี่ก็จะแบบว่ากรี๊ดแล้วนะคะพี่น้องขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะไม่ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันค่ะเป็นคนตกใจง่ายก็คือเป็นคนขวัญอ่อนค่ะพี่น้องค่ะแต่วันนั้นนะคะพี่น้องวันที่เจอหนูก็คือแบบไม่ได้กรีดไม่ได้ร้องอะไรเลยก็เอาหนูปลอมนะคะเดินออกไปก็เอาไป เอาไปให้เพื่อนร่วมงานบอกว่าเอาคืนไปของยูฉันไม่เอาแล้วของเล่นแบบนี้ฉันไม่เอาแล้วก็พากันหัวเราะไปนี่แหละค่ะ เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะพี่น้องค่ะ ที่แม่สมศรีต้องเจอประจำนะคะการทำงานของร่วมกับฝรั่งร่วมกับเพื่อนร่วมงานที่เราเป็นหัวดำคนเดียวนะคะพี่น้องค่ะภาษาเราก็ใช่ว่าจะเก่งนะคะพี่น้องค่ะภาษาเรานี่ บอกเลยว่าอยู่โลดาวมากแต่ว่าก็ค่อยๆเรียนรู้และปรับตัวเข้าไปกับเขานะคะเข้ากับเพื่อนร่วมงานนะคะเพื่อนเพื่อนร่วมงานของแม่สมศรีก็รู้นะคะว่าแม่สมศรีไม่เก่งภาษาเวลาเขาจะสื่อสารอะไรเขาก็ไม่ได้ใช้ภาษาที่แบบว่ายากเกินไปเกินกว่าที่แม่สมศรีจะเข้าใจนะคะอย่างเช่นถ้าเขาพูดอะไรมาไม่เข้าใจแม่สมศรีก็จะบอกตรงๆไปเลยว่าฉันไม่เข้าใจในสิ่งที่ยูพูดนะคะเขาก็จะทำท่าทำทางหรือว่าใช้ใช้คำศัพท์ใช้คำอะไรที่แม่สมศรีเข้าใจง่าย คือง่ายในการสื่อสารที่เราเข้าใจกันนะคะ นี่แหละค่ะ เข้าเมืองตาหลิวเราก็ต้องหลิวตาตาม ถึงเวลาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ถึงเวลาที่จะไปทำงานแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาเยี่ยมชมที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆค่ะ ช่วงนี้แม่สมศรีอาจจะไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆพี่ๆช้าหน่อยนะคะ เพราะว่ายุ่งยุ่งหลายๆอย่างเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่าน มีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ อย่าอย่าลืมนะคะ พี่น้องค่ะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ จากแม่สมศรีด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ลืมค่ะพี่น้อง มีอะไรจะโชว์ค่ะพี่น้องค่ะ อ่าเขาเรียกว่าต้นอะไรคะพี่น้องค่ะ แคสตันหรือว่าต้นกระบองเพชรหรือเปล่าคะพี่น้อง ไปซื้อมาตอนที่เขาลดราคาพี่น้องดูสิคะ เขากำลังจะออกดอกแม่สมศรีดีใจมากเลยก็คือ อ่ากระถางนี้แม่สมศรีซื้อมาแค่สองปอนด์ห้าสิบช่วงที่เขาลดราคานะคะ ราคาเต็มห้าปอนด์กว่าค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงที่เขาลดราคาคือสองปอนด์ห้าสิบดูสิคะกระถางแค่กระถางนี่ก็คุ้มเกิน แค่กระถางอันเดียวนี่ก็คุ้มเกินแล้วใช่ไหมคะสองปอนด์ห้าสิบก็ประมาณร้อยประมาณร้อยกว่าบาทค่ะพี่น้องค่ะดูสิคะตอนนี้เขากำลังจะออกดอกแล้วค่ะ มีอีกอีกมีอีกอยู่ปุ่มหนึ่งนะคะ เขากำลังจะบานแล้วค่ะพี่น้องค่ะแม่สมศรีก็มาลุ้นกันนะคะ นี่ค่ะ ตอนที่ซื้อมาไม่มีดอกนะคะ พี่น้องค่ะตอนที่ซื้อมาไม่มีดอก เอาวางไว้ที่หน้าต่าง เอาวางไว้ที่ริมที่ริมหน้าต่างค่ะ พี่น้องเขาถูกแสงนะคะ ถูกแสงแดดก็คือ ดิแม่สมศรีดีใจมากเลยนี่กำลังสวยเลยนะคะ พี่น้องค่ะดูสิคะ ต้นกระบองเพชรลดราคาค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ